คอมพิวเตอร์ที่เราใช้อยู่เนี่ยก็มีหลายประเภทเหมือนกัน นะคะ ก็จะแบ่งตามขนาดนะคะ แล้วก็ความสามารถของการใช้งานนะคะ อันนี้ จะง่ายหน่อยนะคะ ประเภทแรกนะคะก็คือจะเรียกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะคะ ก็คือเป็นคอมพิวเตอร์ที่มีประสิทธิภาพสูงนะคะ ก็เป็น คอมพิวเตอร์หลาย ๆ ตัวรวมกันเป็นพันๆเครื่องนะคะทำงานร่วมกันภาพคอมพิวเตอร์หลาย ๆ เครื่องทำงานร่วมกัน นะคะ เพื่อ ให้ทำให้งานนั้นทำงานได้อย่างรวดเร็วนะคะ และมีประสิทธิภาพนะคะ ดังนั้นราคามันก็จะสูงนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพจะเห็นว่า เหมือนในหนังเนาะจะมีคอมเยอะแยะเหมือนพวกหนังไซไฟต่างๆนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าตาของซูเปอร์คอมพิวเตอร์ นะคะ ต่อมาประเภทต่อมา mainframe นะคะ ก็จะเล็กกว่าเมื่อกี้นิดนึงนะคะ เล็กก็คือใช้ในปริมาณงานนะคะที่น้อยนะคะ เช่นอยู่ในองค์กรของพวกธนาคารนะคะ พวก banking ต่างๆนะคะ ธนาคาร หน้าตาก็จะเล็กลงมาจากเมื่อกี้นะคะ ตามรูป อันนี้ให้รู้พื้นฐานนะคะ ว่าหน้าตาคอมพิวเตอร์ที่ไม่ใช่หน้าตาจะเป็นแค่ที่เราเห็นเท่านั้นนะคะ อาจจะมีมากกว่านั้น ต่อมามินิคอมพิวเตอร์นะคะก็เป็นคอมพิวเตอร์ขนาดกลางนะคะก็คือเล็กลงมาจากเมนเฟรมแล้วก็ซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะคะ ก็ใช้ในการทำงานขององค์กรที่มีขนาดกลางนะคะไม่ใหญ่มากนะคะก็เช่นบริษัททั่วไปหรือตามมหาวิทยาลัยนะคะจะใช้ตัวนี้ นี้ก็หน้าตานะคะจะเห็นว่าจะเล็กลงมาหน่อยนะคะจะเป็นการทำงาน สังเกตนะคะหน้าตาจะไม่เหมือนที่เราใช้นะคะ ต่อมาคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลนะคะชื่อนี้สามารถเรียกได้หลายชื่อนะคะสามารถเรียกไมโครคอมพิวเตอร์นะคะหรือ พี ซี นะคะซึ่ง ชื่อเต็มก็คือ Personal Computer นะคะก็คือภาษาไทยก็คือคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล นะคะก็เป็นคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กนะคะใช้งานส่วนตัวทั่วไป นะคะ นี้ นะคะ อนุญาตใช้ตัวนี้ คลิก คลิกนะคะไม่ใช่ double click คลิกนะคะ ใครไม่เจอไดดี คลิกนะคะจะเห็นว่าตรงนี้นะคะจะเป็นโฟลเดอร์สีเหลืองๆสังเกตนะคะเหมือนเราเคยเห็นที่ไหนนะคะ ลองหาโฟลเดอร์ที่เราสร้างเป็นชื่อเรานะคะเห็นปะ อันนี้ครูเห็นเป็นปัทมา เห็นปะใครเห็นโฟลเดอร์ชื่อตัวเองที่สร้างไว้ที่ไดดีที่ให้สร้างไว้ เห็นไหม ไปที่ไดดีไดดี เบานะคะสามารถพกพาไปไหนก็ได้นะคะ ก็นี่คือหน้าตาของโน้ตบุ๊กนะคะคือตัวนี้ตัวนี้นะคะ เบาๆนะคะสามารถยกพกพาไปไหนก็ได้นะคะ แล็ป แท็บเล็ตคอมพิวเตอร์นะคะตัวนี้ก็เป็นเทคโนโลยีใหม่นะคะที่เพิ่งเข้ามานะคะมันก็คือคอมพิวเตอร์ตัวเล็กๆรู้จักปะ อ่าเดี๋ยวให้ดูรูปนะคะสามารถเขียน วาดภาพนะคะ แล้วก็สามารถโทรศัพท์ เล่นอินเทอร์เน็ตนะคะในเครื่องเครื่องนี้ได้ นะคะสามารถใช้นิ้วสัมผัสนะคะหรือเรียกว่า สไตลัสนะคะใช้ในการเขี จิ้ม ตรงหน้าจอกันได้เลยนะคะ นี่ก็คือหน้าตานะคะเราเห็นพวกนักธุรกิจนะคะมันก็จะจิ้มจิ้มจิ้ม นะคะเป็นหน้าจอสัมผัสนะคะโดยเราไม่ต้องใช้คีย์บอร์ดมานั่งพิมพ์ นะคะอันนี้เรียกว่าแท็บเล็ต คอมพิวเตอร์นะคะ ต่อมานะคะเราจะสอนองค์ประกอบของคอมพิวเตอร์นะคะในเครื่องเนี้ย หน้าจอเราเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้างที่ทำให้คอมพิวเตอร์ทำงานนะคะชิ้นแรกนะคะคือ ซี พี ยู ซี พี ยู นะคะ ก็คือหน่วยประมวลผลกลางนะคะเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดในคอมพิวเตอร์ นะคะตัวนี้เป็นเหมือนสมอง นะคะก็เหมือนคนต้องมีสมองนะคะเป็นตัวสั่งการนั่นแหละนะคะให้คอมพิวเตอร์ทำงาน นะคะถ้าไม่มีคอมพิวเตอร์ก็จะทำงานไม่ได้ นะคะนึกถึงสมองไว้นะคะตัวนี้ ต่อมานะคะเคสนะคะเคสคืออะไรนะคะ มันเป็นกล่องสี่เหลี่ยม สีดำๆนะคะ ข้างในก็จะเก็บอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ต่างๆนะคะก็คือไอ้กล่องที่อยู่ใต้โต๊ะเรานะคะเขาเรียกว่าเคส นะคะ จอภาพ จอภาพนะคะหรือมอนิเตอร์นะคะภาษาอังกฤษ ก็คือเนี่ยจอภาพนะคะเป็นการอุปกรณ์สำหรับการแสดงผลนะคะให้เรามองเห็น นะคะว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะคะซึ่งปัจจุบันนะคะจอภาพเขาก็แบ่งเป็นสองแบบ นะคะ ซี อาร์ ที นะคะแล้วก็ แอล ซี ดี เรามาดูกันนะคะมันเป็นยังไง ซี อาร์ ที ก็คือมันจะเป็นเครื่องนูนๆนะคะส่วน แอล ซี ดี ก็ ที่เราใช้กันอยู่นะคะเรียกว่า แอล ซี ดี เนาะเราจะได้แยกถูกนะคะว่าจอภาพเราเป็นประเภทอะไรนะคะ ซี อาร์ ที ก็จะเหมือนทีวีนะคะมันจะนูนๆมันอยู่ด้านข้างทีวีสมัยก่อนมันจะนูนๆแต่สมัยใหม่แล้วตอนนี้เป็น แอล ซี ดี หมดแล้วนะคะ ต่อมาเมาส์ เมาส์ ก็คืออุปกรณ์นะคะที่ใช้ในการสั่งงาน นะคะ อุปกรณ์คลิกคลิกคลิกนะคะ ก็ปัจจุบันก็มีสองแบบเหมือนกันนะคะคือแบบลูกกลิ้งกับแบบใช้แสง นะคะเดี๋ยวให้ทุกคนดูที่เมาส์นะคะเมาส์เราเป็นแบบไหน เมาส์เมาส์จับขึ้นมา ใครใช้แสงก็จะเป็นสีเป็นแสงแบบนี้นะคะเป็นประเภทนี้นะคะเป็น optical mouse นะคะชื่อภาษาอังกฤษ ถ้าของใครไม่มีแสงนะคะเป็นกลมๆนะคะเป็นกลมๆเหมือนมีลูกอะไรอยู่ข้างในนะคะจะเป็นแบบลูกกลิ้ง นะคะมันจะเป็นเมาส์สมัยก่อนเดี๋ยวนี้น่าจะเป็นแบบแสงหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพนะคะถ้าเป็นลูกกลิ้งมันจะเป็นกลมๆนะคะส่วนถ้าเป็นแสงก็ มีแสงเรืองออกมานะคะ ต่อมาเครื่องเครื่องพิมพ์ นะคะเครื่องพิมพ์ก็เป็นอุปกรณ์หนึ่งนะคะที่ ช่วยในการ
กับสำนักงานสถิติแห่งชาติที่กรุงเทพ แล้วก็ขึ้นอยู่กับกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ก็ได้รับมอบหมายให้มาเป็นประธานในพิธี การอบรมในครั้งนี้ ต้องขอแสดงความชื่นชม ยินดีในความสำเร็จของผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านนะครับ ที่เข้ารับการอบรมจนตลอดหลักสูตร ด้วยความตั้งใจ และมุ่งมั่นตลอดระยะเวลาการ อบรมทั้งสองวันนี้ ปัจจุบันนี้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ได้เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้น โดยไม่รู้ตัว ทั้งในด้านการประกอบอาชีพ การปฏิบัติหน้าที่ การงาน การศึกษา รวมไปถึงการใช้ประโยชน์ในด้านอื่นๆสำหรับหลักสูตรการใช้งานคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตที่ได้รับที่ได้เสร็จสิ้นลงในวันนี้นะครับนับว่า เป็นหลักสูตรที่มีประโยชน์อย่างยิ่งหลักสูตรหนึ่ง เนื่องจากจะทำให้ท่านได้รับ รู้ในครั้งนี้ นอกจากเป็นประโยชน์โดยตรงแก่ผู้เข้ารับการอบรม แล้วท่านยังสามารถนำความรู้นี้ไปช่วยเหลือผู้อื่นได้ อาทิเช่นเพื่อนผู้ร่วมงาน ใครๆที่ ไม่เข้าใจ ในเรื่องที่อบรมมาในสองวันนี้ก็ สอบถามกับคนที่ได้รับรางวัลน่าจะเป็นคนที่ เก่งที่สุด แล้วก็ ญาติพี่น้อง ที่เขาไม่มีความรู้ในเรื่องของคอมพิวเตอร์และไม่ได้เข้ามารับการอบรมในครั้งนี้ ก็ชักชวนให้มา ใช้งานที่ศูนย์บริการที่นี่ แล้วก็ช่วยฝึกสอนเขาด้วยเนื่องจากเราได้รับการอบรมในครั้งนี้แล้ว และยังสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการประกอบอาชีพได้ถ้าหากว่าเรามีความรู้ ในเรื่องของคอมพิวเตอร์ติดตัวไว้ จบการศึกษามาจะเข้าไปทำงานที่ไหนถ้าเรามีความรู้เบื้องต้นในเรื่องของคอมพิวเตอร์ เพราะว่าปัจจุบันนี้เครื่องพิมพ์ดีดแทบจะ ไม่ได้ใช้งานเลยเราใช้คอมพิวเตอร์ พิมพ์งานก็สามารถแก้ไขได้ ไม่เหมือนกับ เครื่องพิมพ์ดีดสมัยโบราณนี้พิมพ์ผิดก็ต้องมานั่งลบนั่งแก้พิมพ์ใหม่ แต่เครื่องคอมพิวเตอร์นี้สามารถแก้ให้ ถูกต้อง แล้วก็สามารถพิมพ์ออกมาได้ ทันที แล้วก็เนื่องจากเมื่อนำไปใช้ในการประกอบอาชีพแล้วเนี่ย ก็จะเป็นการเพิ่มรายได้ให้แก่ตนเองได้อีกด้วย สำหรับ พ่อแม่พี่น้องของผู้เข้ารับการอบรม
ได้
หรือเพื่อนฝูง
ได้หลังจากหลังเราอะได้เรา
ที่ประกอบกิจการไม่ว่าจะเป็น ทางด้านของ
โอ้ไม่เป็นไรหลังไม่หลังเรา
อาชีพ
ก็ก็ลงทำมาหลังไม่เรา
โอท็อปหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีสินค้าผลิตภัณฑ์
เดี๋ยวดูแล้วมีสองเหรอ
ก็สามารถนำมาเผยแพร่ หรือ ชักชวนให้ผู้ที่เข้ามาอยู่ในวงการคอมพิวเตอร์เนี่ยได้รับรู้ในสิ่งที่เราผลิตขึ้นมา และเป็นการ
โอ้ได้ได้
ซื้อขายผ่านกัน ในระบบทางอินเทอร์เน็ต โดยการติดต่อกันแลกเปลี่ยนความรู้ การนัดแนะการตกลงซื้อขาย หรือการแลกเปลี่ยนความรู้ในการประกอบอาชีพ
อืมอืม
ซึ่งกันและกันได้ ไม่จำเป็นว่าจะต้องอยู่ใกล้กัน อยู่บ้านใกล้กันหรือติดกัน
เอาเอาเอา เออเอาไปโทร
อยู่ต่างเมืองอยู่ต่าง
ไปโทรถึงแล้วพูด
จังหวัด ก็สามารถติดต่อกันได้ด้วยระบบ
เออเออไปโทรถึงแล้วพูดไปที่เรา
อินเทอร์เน็ต ครับในนามของชาวบ้านแม่น้ำคูเก่าและผม
ไปโทร เออ
ขอขอบคุณกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร
โอ้ได้ได้ แต่ไปพูดถึงไปแล้วโทรหาทำเลยเอา
ที่พิจารณาจัดให้มีการ อบรมที่ศูนย์การเรียนรู้ ไอซีทีชุมชน
เออ
ตำบล
เออไปโทรครับ ใช่ใช่ถูกต้อง
แม่น้ำคู
ใช่ใช่
ในครั้งนี้
ไม่ไม่โทรสองครั้งเลยได้ได้แน่
ซึ่งนับ เป็นโอกาส
โค้ดมาเบอร์หนึ่ง
แก่ชาวชุมชนของเรา ซึ่งอาจจะมีโอกาสได้เดินทางไปอบรม
ใช่ไหมเออ
หาความรู้จากสถาบันอื่นๆ ที่ห่างไกลจากชุมชน ได้มีความรู้ทัดเทียมกับผู้อื่น บัดนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอปิดการอบรมหลักสูตร การใช้งานคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต ภายใต้กิจกรรม ส่งเสริมและพัฒนาความรู้ ไอ ซี ที อย่างเป็นทางการณ บัดนี้ ขอขอบคุณครับ